หลายๆ คนอาจจะกำลังเผชิญอยู่ นั่นก็คือการฝึกจิตให้ยอมรับความไม่แน่นอน ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องยากเนอะ แต่จริงๆ แล้วมันใกล้ตัวเรามากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ เมื่อไม่นานมานี้ได้มีโอกาสไปเดินตลาดสดแถวบ้าน ไปเจอคุณป้าคนหนึ่งนั่งขายผัก ป้าแกก็ดูหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยถามว่าป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ดูไม่ค่อยสบายเลย ป้าแกก็ถอนหายใจแล้วบอกว่า โอ้ยป้าเครียดน่ะสิหลานเอ้ย เมื่อวานฝนตกหนัก ผักที่ปลูกไว้เสียหายหมดเลย ทุนหายกำไรหด ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าแผง ฟังป้าแกพูดแล้วอ้อมก็รู้สึกเห็นใจมากๆเลยค่ะ เพราะเราก็รู้ว่าการทำมาหากินมันไม่ง่ายเลย ยิ่งเจอสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนแบบนี้อีก มันยิ่งทำให้เราท้อแท้หมดกำลังใจ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าเรื่องราวของป้าแก มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนชีวิตของเราหลายๆ คนเลยนะคะ เพราะในชีวิตเรามันก็มีเรื่องที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพ เคยเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันไม่แน่นอนเหมือนกันค่ะ เมื่อประมาณ 2 ปีก่อน บริษัทที่ทำงานอยู่ประสบปัญหาทางธุรกิจทำให้ต้องมีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ และก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเลิกจ้าง ตอนนั้นยอมรับเลยค่ะว่ารู้สึกช็อกมาก เพราะไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง แต่พอตั้งสติได้ อ้อมก็เริ่มคิดทบทวนว่าเราจะทำยังไงต่อไป จะหางานใหม่ หรือจะลองทำธุรกิจส่วนตัวดี ระหว่างที่กำลังตัดสินใจอยู่นั้น ก็ได้มีโอกาสไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมค่ะ ที่วัดแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ที่นั่นได้เรียนรู้เรื่องความไม่เที่ยง หรืออนิจจัง ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนที่สำคัญในพระพุทธศาสนา พระอาจารย์ท่านสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีอะไรที่คงทนถาวร ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ หรือความล้มเหลว ตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะว่ามันเกี่ยวอะไรกับชีวิตเรา แต่พอได้ลองนั่งสมาธิ พิจารณาความจริงของชีวิต ก็เริ่มเข้าใจว่าความไม่แน่นอนมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราจริงๆ เราไม่สามารถที่จะควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือการฝึกจิตใจของเราให้ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และพร้อมที่จะปรับตัวเพื่อเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ หลังจากที่ออกจากคอร์สปฏิบัติธรรม ก็ตัดสินใจที่จะลองทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เริ่มจากการทำขนมไทยขายทางออนไลน์ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย ทั้งเรื่องการหาวัตถุดิบ การตลาด การจัดส่ง แต่ด้วยความที่ได้ฝึกจิตใจมาแล้ว ก็เลยไม่ค่อยท้อแท้มากเท่าไหร่ เวลาที่เจอปัญหาก็จะพยายามตั้งสติ คิดหาวิธีแก้ไข และเรียนรู้จากความผิดพลาด และที่สำคัญก็จะไม่คาดหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่วางแผนไว้ เพราะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนแผนอยู่เสมอ และต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าเราจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้ จนถึงวันนี้ ธุรกิจก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จมากมายอะไร แต่สิ่งที่ได้เรียนรู้คือ การยอมรับความไม่แน่นอน มันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นค่ะ เพราะเราจะไม่ยึดติดกับความสำเร็จ หรือกลัวความล้มเหลว เราจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน และทำทุกอย่างให้ดีที่สุด กลับมาที่เรื่องของป้าขายผักนะคะ หลังจากที่ได้คุยกับป้าแกแล้ว อ้อมก็เลยให้กำลังใจป้าแกไปว่า ป้าอย่าเพิ่งท้อนะคะ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเสมอ ป้าลองคิดเสียว่ามันเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ ป้าอาจจะลองเปลี่ยนวิธีปลูกผัก หรือหาแหล่งขายผักใหม่ๆดูนะคะ ป้าแก่ก็ยิ้มให้ แล้วบอกว่า เออ ป้าก็จะพยายามดู ขอบใจนะหลานที่ให้กำลังใจ เชื่อว่าคำพูดที่พูดออกไป อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรป้าแก่ได้มากนัก แต่สิ่งสำคัญคือ การที่เราได้แสดงความเห็นอกเห็นใจ และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะในสังคมไทยเรา การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การฝึกจิตให้ยอมรับความไม่แน่นอน มันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในวันเดียว หรือ2วัน แต่มันเป็นการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เราต้องเริ่มจากการสังเกตความคิดและความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเราเริ่มรู้สึกว่าเรากำลังกังวล หรือกลัวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เราก็ต้องเตือนตัวเองว่า ทุกอย่างมันไม่แน่นอน และเราต้องพร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น นอกจากนี้เรายังสามารถฝึกจิตใจของเราได้ด้วยการทำสมาธิ การอ่านหนังสือธรรมะ หรือการพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิต การทำสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตมากขึ้น และสามารถปล่อยวางความยึดติดต่างๆ ได้ง่ายขึ้น อยากจะฝากข้อคิดธรรมะง่ายๆ ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือ จงอยู่กับปัจจุบัน เพราะอดีตมันผ่านไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง สิ่งที่เราทำได้คือการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เมื่อเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้ว อนาคตก็จะดีเอง และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ จงเมตตาต่อตัวเอง อย่าตำหนิตัวเองมากเกินไปเมื่อเราทำผิดพลาด เพราะทุกคนก็เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้น สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากความผิดพลาด และให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ได้มีโอกาสคุยกับพี่ท่านหนึ่งชื่อพี่เคค่ะ พี่เค เรื่องการยอมรับความไม่แน่นอน แล้วรู้สึกว่าตรงกับชีวิตผมมากเลยครับ ช่วงนี้ผมกำลังรู้สึกสับสนกับชีวิตมากเลยครับ เพราะว่างานที่ผมทำอยู่มันไม่มั่นคงเลยครับ บริษัทอาจจะปิดตัวลงเมื่อไหร่ก็ได้ ผมไม่รู้จะทำยังไงดี ทอลิซินค่ะ เข้าใจความรู้สึกของพี่เลยค่ะ เพราะว่าเรื่องความไม่มั่นคงในงาน มันเป็นเรื่องที่หลายๆ คนกำลังเผชิญอยู่จริง ๆ สิ่งแรกที่อยากจะแนะนำก็คือ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะ พยายามตั้งสติ แล้วลองพิจารณาดูว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงกันแน่ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่บริษัทจะปิดตัวลง พี่เค ครับ ผมก็พยายามทำใจอยู่ครับ แต่ก็อดกังวลไม่ได้จริง ๆ ครับ เข้าใจค่ะ การกังวลมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราต้องไม่ปล่อยให้ความกังวลมันครอบงำเรานะคะ ลองหากิจกรรมอะไรทำที่ช่วยให้เราผ่อนคลาย อาจจะเป็นการออกกำลังกาย การฟังเพลง หรือการทำสมาธิก็ได้ค่ะ พี่เค ครับ ผมจะลองทำตามที่แนะนำดูนะครับ แล้วถ้าบริษัทปิดตัวลงจริง ๆ ผมควรจะทำยังไงดีครับ ถ้าบริษัทปิดตัวลงจริง ๆ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการยอมรับความจริงค่ะ อย่าจมอยู่กับความเสียใจหรือความผิดหวัง พยายามมองหาโอกาสใหม่ ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ลองคิดดูว่าเรามีความสามารถอะไรบ้าง ที่เราสามารถนำไปใช้ในการหางานใหม่ หรือทำธุรกิจส่วนตัวได้ ครับ ผมก็พอมีทักษะอยู่บ้างครับ แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีครับ แนะนำว่าให้ลองปรึกษาเพื่อนฝูง หรือคนรู้จักที่อยู่ในสายงานเดียวกันดูค่ะ พวกเขาอาจจะมีคำแนะนำดีๆ หรือมีช่องทางในการหางานใหม่ให้เราได้ นอกจากนี้เรายังสามารถไปเข้าร่วมงาน Job Fair หรือสมัครงานผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆ ได้ค่ะ พี่เค ครับ ผมจะลองดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้คำแนะนำ ด้วยความยินดีค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ด้วยดีนะคะจำไว้เสมอว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอน และชีวิตยังมีโอกาสใหม่ๆ รอเราอยู่เสมอค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ